อ่า ร้านโอวทึ้งนายกี่นะฮะ
ก็เอาอันแรกไงเพราะว่า
ร้านไอศครีมชื่อดังนะครับ
สี่
นี่นะครับกะทิใช่ไหม อ๋อ
แก้วทำไมเธอต้องสั่ง
มะพร้าวอ่อนใช่ไหม
มะพร้าวอ่อนใช่ครับมาแล้วฮะนะฮะ อาหามา
ของแรกอยู่โต๊ะนู้นเดี๋ยวมาโต๊ะนู้นแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยววันนี้
โต๊ะนู้นฮะ นะฮะเมนูน่าทานมากนะฮะ
จะสั่งอะไร
อ่าคุณโอจะทานแล้วนะฮะ
แก้ว
น่าทานจริงๆนะฮะ นะฮะโอ้โหตักแล้วน่าทานแล้วครับ
มาที่เนี่ยจะงุนงงเขาจะสั่งอะไรดีเพราะมันมีเยอะมาก
มีข้าวเหนียวได้ก็ยังคิดถึงข้าวเหนียวอยู่เลยนะว่า
อืม มีข้าวเหนียวด้วยอันเนี้ยอร่อยนะฮะเนี่ย น่าทานนะเห็นไหมฮะ
แย่งแก้วกิน
<laughs>
แต่แม่เอาของแม่ให้แก้วกินด้วย
ครับโอเคไม่เป็นไรนะจะได้แบบแชร์แชร์กันด้วย
จะได้รู้ไงว่า
ให้ทำคอนเทนต์ด้วยไม่เป็นไร อ่า
ตักคำเล็กมันมาตักกินมันกินอาหารมื้อนึงอ่ะ
เนี่ย กินยังไงจะกินยังไงเนี่ยอ่าฮะ
กินนี่แหละเดี๋ยวแบ่งกันกิน
อืมเนื้อข้างล่างขนมปังท่านผู้ชมอืมเนี่ย สูตรสุดยอดเลย
ขนมปังอะไร
ขนมปังเลยฮะ
มีข้าวเหนียวมีครีมมีขนมปัง
อ๋อ
อืมขนมปัง อืมก็ข้าวเหนียว หลวงพ่อน่าทานเหมือน banana split เลยอะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
บานาน่าสเปรย์
แต่แต่แต่ไม่มีกล้วยเลยฮะ
กล้วยข้างล่างไง
เหรอ
แต่มันแผ่นแว่นเนี่ย
นะครับครับเออนะ
เรื่องความสะดวกในการกินไง
โอ้จริงๆฮะเพราะ เมื่อกี้เด็กแม่พาไปสารผมว่ามันเป็นอันเป็นเป็นแท่งกันเลยอะกล้วยไม่
ใช่กล้วยผ่ามาครึ่ง
อันไออย่างงี้ถนัดกินถนัดกว่า น่าทานนะ
น้ำตาลโตนดแล้วนะ